อืม อืม นี่นี่นี่ สวัสดีครับพี่น้องสุกูสุคนมื้อนี้ หนุ่มหน้าตีนบ้านสิมาเสนอเมนูจังซี่ล่ะครับสมปากหลายมื้อแล้ว อืมมาแล้วสมปาก เบิ่งเบิ่งเบิ่งได้อเบิ่งได้อเบิ่งได้อพี่น้อง หนุ่มหน้าตีนบ้าน ตีนบ้านนี่เลยครับพี่น้องนั่นเห็นบ่เห็นหลังคาบ่ นั่นตีนบ้าน ป๊าดโถ ย่างมากินอยู่พี่ครับมันจังแซ่บได้บรรยากาศ ทุ่งทง มันมันยกสะดุ้งว่าซั่น กินก่อนครับพี่น้อง ตายเรื่องเล็กเรื่องกินสิเรื่องใหญ่เพิ่นว่า อืม เบิ่งความดัง ขอบคุณครับ มะม่วงกรอบกรอบดี กินแล้ว อืม กรอบเพราะว่ามะม่วงวะ มะม่วงอย่างของก็มีดอกพี่น้อง มันท่านได้เป็นหมาก ฝากคนซื้อมา จักซื้อมาเท่าใดบ่สิบบาทยี่สิบบาทนี่แหละ อืม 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 ของไงมันต้องเจอกับปลาแดกตอน เออต้องเข้าหาตอน อืม บอกเลย แต่ละตอน ว่ามันเห็นอยู่เด้ เอาอืม อืมนี่นี่นี่ อันนี้ปลาแดกเพิ่นต้มมาแล้วเด้อปลาแดกแม่เพิ่นต้มมาแล้ว ผ่านออย อืม สิบ่ผ่านแต่มือผมนี่แหละครับ อืม เฮ็ดไงล่ะนี่สิได้กินตอนปลาแดก คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน คำหอมแดง ใส่แต่ซอพี่น้องเอ้ยหิวแต่ซอก็จัดมันโลด อืม มา ลองดู คุยมึงดู ใส่หอมแดงอะไร หอมแดงอะไรพี่น้อง ตอนปลาแดก อืม อืม เป็นยังที่ ใบอ่อนมากๆเลย <laughs> เป็นยังที่ใบอ่อน สุดยอด โอ้ยนี่ครับผม อืม อืม มื้อนี้ก็ขอจบคลิปในเพียงแค่นี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่